แอฟ ทักษอรเผยชัด นนกุลพิชิตใจตอนไหน แอบกรี๊ด ติดจรวดสถานะแฟนเป็นภรรยา แอฟ ทักษอรยอมพูดแล้ว ชอบนนกุลตรงไหน คุยกันมาเรื่อยๆเป็นปีแล้ว พร้อมบอกแอบกรี๊ดหลังได้ยินสถานะติดจรวดจากแฟนเป็นภรรยา ก่อนหน้านี้นนกุลชานนท์ได้ประกาศจีบแอฟ ทักษอรเป็นคู่รักต่างวัยคู่ใหม่ของวงการบันเทิง แถมบอกด้วยว่าสถานะจากแฟนเป็นภรรยาจะติดจรวดแน่นอน ล่าสุดนั้นแอฟ ทักษอรก็ยอมพูดถึงความสัมพันธ์กับนนกุล หลังฝ่ายชายเปิดใจ พร้อมกับเล่าถึงจุดเริ่มต้นของความรัก ความรักตอนนี้ยืนยันว่าคุยกัน แฮปปี้ดีค่ะ ใช่ค่ะ คุยกันค่ะ เขามาพิชิตใจตอนไหน จริงๆก็คุยกันมาเรื่อยๆ เริ่มจากเพื่อนร่วมงานจนเวลาผ่านมา ใช้เวลาสักพักหนึ่งก็ปีกว่าค่ะ ทำให้เราได้คุยกันเรื่องอื่นๆ ก็พัฒนากันมาเรื่อยๆ เขาบอกว่าซึ้งใจตอนที่ป่วยแล้วเราส่งของไปเยี่ยม คือเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ตอนนั้นส่งไม่ได้มีอะไรพิเศษ ช่วงนั้นใครป่วยก็ส่งไปเยี่ยมทุกคนค่ะ พี่แอฟว่าตอนไหนที่พิเศษมากขึ้นกว่าเดิม ก็ช่วงงานศพค่ะ ก็รู้สึกว่าเขาเป็นห่วงเรา สบายใจขึ้นไหมคะพี่แอฟ ก็สบายใจค่ะ ขอบคุณความเป็นคนชัดเจนของเขา เขาเป็นคนยืนยันชัดเจนว่าขอพูดเอง ขอพูดก่อน แล้วมันก็เป็นไปตามที่เราเคยคุยกัน แต่สำหรับแอฟที่เขาเป็นคนขอพูดก่อนก็ไม่ได้แปลกใจ เพราะว่าปกตินนท์เป็นคนชัดเจน เขาเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้อยู่แล้ว มุมมองความรักในตอนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแอฟเข้าใจทุกคน ถ้าทุกคนเป็นห่วง คนที่เห็นไทม์ไลน์ชีวิตของแอฟมาตลอด แอฟก็ยังรู้สึกว่าเรื่องของความรักนั้นเป็นสิ่งที่ดี เป็นกำลังใจให้เราออกมาเจอโลกภายนอก แอฟเป็นคนที่ทำงานแล้วก็เป็นแม่ด้วย มันก็มีหลายบทบาท ตรงนี้ก็ไม่ได้ง่าย ใช้พลังเยอะมาก ถ้าเกิดความรักมันเพิ่มพลังให้กับเรา สำหรับแอฟมันก็เป็นเรื่องดีๆในชีวิต นนท์บอกว่าถ้าสถานะระหว่างเป็นแฟนสั้นมาก ข้ามขั้นไปถึงแต่งงานเลยจะรู้สึกอย่างไร ตอนดูอยู่ก็กรี๊ดเหมือนกัน อาจเป็นเพราะว่าสำหรับแอฟและนนท์ถ้าถึงขั้นที่เราเรียกว่าแฟน คงถึงจุดที่เราพร้อมแล้วทุกอย่างจริงๆ ถึงได้มีสถานะความเป็นแฟน เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็คงเป็นเรื่องง่ายแล้วค่ะ สำหรับแอฟคือติดจรวดมันก็น่ารักดี แต่ว่าในความเป็นจริงสุดท้ายแล้วก็คงต้องใช้เวลา ไม่ได้หมายถึงว่านานหรือว่าสั้นยาว หมายถึงจังหวะเวลาที่ใช่ โอกาสความพร้อม ความรู้สึกของเราทั้งคู่ วันนี้ทุกอย่างก็ดู happy ending มันยังไม่ ending ใจเย็นค่ะ